แซ่บตาแตกแพทปล่อยซีนเด็ดพัทยาเดือดนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วโพสท่าชิลริมชายหาด เรียกได้ว่าเท้าแตะภาคพื้นทะเลทีไรก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักครั้งเลยก็ว่าได้ สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งสายสตรองอย่างแพทณปภาตันตระกูล ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้แท็กทีมก๊วนครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนชาร์จพลังชิลๆที่ทะเลพัทยาอีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่างานนี้คุณแม่คนสวยก็ไม่พลาดสาดความแซ่บมาให้แฟนๆได้ชมแบบจุใจในชุดบิกินี่สีเขียวตัวจิ๋วยืนโพสท่าสวยๆชิลๆอวดหุ่นเป๊ะทั้งด้านหน้าด้านหลังท่ามกลางกลิ่นอายน้ำทะเลและแสงแดดอ่อนๆริมชายหาด พร้อมกันนั้นสาวเจ้ายังได้แนบแคปชั่นแซวตัวเองเบาๆว่าเอาให้สุดแล้วหยุดที่มื้อเที่ยง แฮชแท็กสุดๆไปเลยพี่ สาดความร้อนแรงจนพัทยาเดือดปุดๆขนาดนี้ ทางด้านคนบันเทิงและแฟนคลับก็ไม่พลาด พากันเข้ามากดไลค์รัวๆและคอมเมนต์ซูฮกตะลึงความแซ่บของสาวแพทกันยกใหญ่